หลังเหตุการณ์ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ประเทศไทยเหมือนถูกฉุดให้ถอยหลังเข้าสู่ยุคมืดอีกครั้ง รัฐบาลเผด็จการที่แฝงมาในคราบธรรมาธิปไตยกำลังปกคลุมแผ่นดินด้วยอำนาจอันเงียบงัน แต่ภายใต้ความเงียบงันนั้นเอง กองทัพก็ค่อยๆ วางหมากใหม่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ ทหารล้มรัฐบาลทหาร รัฐประหารซ้อนที่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ไทยอีกครั้ง นี่คือจุดเปลี่ยนจากธานินทร์ นายกเถรตรง สู่เกรียงศักดิ์ นายพลสมัยใหม่ และเบื้องหลังรัฐประหารซ้อนในครั้งนั้น คือการฟื้นคืนของจิตวิญญาณสฤษดิ์ สองจุดศูนย์ อย่างเงียบงัน ธานินทร์ ไกรวิเชียร นายกจากพระราชหัตถเลขา รัฐบาลธานินทร์เกิดขึ้นภายหลังโศกนาฏกรรม หก ตุลา ผ่านพระบรมราชโองการแต่งตั้งโดยตรง ท่ามกลางสถานการณ์ที่ประเทศไร้รัฐธรรมนูญ และบ้านเมืองเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ธานินทร์เป็นอดีตผู้พิพากษาศาลฎีกา ผู้มีภาพลักษณ์ซื่อตรง เด็ดขาด และจงรักภักดีอย่างสูง รัฐบาลของเขายึดแนวทางธรรมาธิปไตย การปกครองด้วยคุณธรรมมากกว่ารัฐสภา จึงมีการปิดพรรคการเมือง สั่งห้ามหนังสือพิมพ์หลายฉบับ นักการเมืองนักกิจกรรมถูกกวาดล้าง คนไทยถูกแบ่งเป็นผู้จงรักภักดีกับภัยต่อชาติ ในสายตาของกลุ่มอนุรักษ์นิยม เขาคือความหวังใหม่ แต่ในสายตาประชาชน เขาคือเผด็จการภายใต้คราบกฎหมาย เราคิดว่าธานินทร์คือคนดี แต่เขาดีเกินไป ดีจนมองทุกอย่างเป็นขาวกับดำ ไม่มีพื้นที่สำหรับสีเทาเลย ประชาชนจำนวนมากไม่พอใจ เพราะรัฐบาลใช้อำนาจอย่างแข็งกร้าวในนามของความดี คนธรรมดาถูกจับตาและหวาดกลัวว่าจะถูกมองเป็นภัยความมั่นคง สื่อถูกปิด เสรีภาพถูกจำกัด และที่สำคัญ ไม่มีทิศทางใด ๆ ว่า จะคืนประชาธิปไตยเมื่อไหร่ ความเปราะบางของอำนาจ ปัญหาของรัฐบาลธานินทร์คือความตึงเครียดแบบกดไว้ใต้พรม การคุมเข้มนานเกินไป โดยไม่มีรัฐธรรมนูญ ไม่มีเสรีภาพ ไม่มีแผนคืนอำนาจให้ประชาชน ทำให้เกิดแรงต่อต้านจากหลายฝ่าย ทั้งกลุ่มนักศึกษาใต้ดิน อดีตนักการเมือง ตลอดจนภายในกองทัพเอง โดยเฉพาะกองทัพ ผู้ที่มีบทบาทตั้งรัฐบาลเองกับมือ กลับเริ่มไม่พอใจ เพราะธานินทร์ไม่ฟังเสียงกองทัพ ไม่ยืดหยุ่นทางการเมือง แถมยังเริ่มกลายเป็นตัวปัญหา แทนที่จะเป็นตัวช่วย และเมื่อไม่มีใครสามารถควบคุมธานินทร์ได้ กองทัพจึงตัดสินใจลงมืออีกครั้ง ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ รัฐประหารซ้อน เวลาตีสองของวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ เสียงประกาศทางวิทยุกองทัพบกดังขึ้นกลางดึก คำสั่งที่หนึ่งของคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดิน ซึ่งมีพลเอกสงัดชลออยู่เป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุด และอยู่เบื้องหลังการยึดอำนาจ ได้ประกาศยึดอำนาจรัฐบาลธานินทร์โดยสมบูรณ์ ข้ออ้างคือ การบริหารราชการแผ่นดินไม่มีประสิทธิภาพ และสถานการณ์อาจลุกลามเป็นอันตราย ธานินทร์ไกรมีเชียรถูกปลดจากตำแหน่ง และถูกกันตัวออกนอกเวทีการเมืองไทยอย่างถาวร ไม่มีเสียงปืน ไม่มีผู้เสียชีวิต มีแต่การเปลี่ยนผู้นำจากพลเรือนสายแข็ง กลับมาเป็นนายพลจากกองทัพ แต่นี่ไม่ใช่รัฐประหารธรรมดา นี่คือรัฐประหารซ้อน เพราะผู้ก่อรัฐประหารครั้งนี้ เคยร่วมสนับสนุนธานินทร์มาเองกับมือในปีก่อน เกรียงศักดิ์ชมนันท์พลเอกสายกลางที่เดินบนเชือก พลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์หัวหน้าคณะรัฐประหารซ้อน เข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี นี่คือการหวนคืนของทหารสายปฏิบัติ ที่พยายามรักษาสมดุลระหว่าง ฝ่ายอนุรักษ์นิยม กลุ่มทหารรุ่นใหม่ และกระแสประชาธิปไตยที่เริ่มตื่นตัวอีกครั้ง เกรียงศักดิ์สัญญาจะร่างรัฐธรรมนูญ คืนเสรีภาพสื่อ และจัดให้มีการเลือกตั้งภายในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เขาไม่ใช่สฤษดิ์แต่วิธีคิดและโครงสร้างอำนาจที่เกรียงศักดิ์ใช้นั้น คือการนำแบบจำลองสฤษดิ์ธนรัตน์กลับมาใช้ในฉบับเบาๆ หรือที่บางคนเรียกว่าสฤษดิ์ สองจุดศูนย์ ใช้กองทัพเป็นแกนกลาง พยุงประเทศให้นิ่ง แต่เปิดพื้นที่บางส่วนให้ประชาชนมีส่วนร่วม ในกรอบที่กองทัพควบคุมได้ วิเคราะห์ รัฐประหารซ้อน สองพันห้าร้อยยี่สิบ สะท้อนอะไรบ้าง รัฐประหารซ้อน สองพันห้าร้อยยี่สิบ สะท้อนความจริงข้อใหญ่ข้อหนึ่งของการเมืองไทย คือกองทัพไม่ได้ต้องการแค่ล้มรัฐบาลประชาธิปไตย แต่พร้อมจะล้มกันเองได้ หากผิดทิศทาง รัฐบาลทหารที่แข็งเกินไป ยึดติดกับอุดมคติแบบสุดโต่ง จะถูกกลืนเองโดยโครงสร้างทหาร ส่วนทหารที่ยืดหยุ่น ประนีประนอม และรักษาอำนาจเงียบๆ กลับอยู่รอด รัฐประหารซ้อน สองพันห้าร้อยยี่สิบ จึงไม่ใช่แค่การยึดอำนาจ แต่คือการรีเซ็ตสมดุลอำนาจภายในกองทัพ และรัฐไทยเอง จากธานินทร์ถึงเกรียงศักดิ์ จากธรรมาธิปไตย สู่ประชาธิปไตยครึ่งใบ จากเผด็จการแบบอุดมคติ สู่เผด็จการแบบยืดหยุ่น นี่คือบทเรียนของรัฐประหารซ้อน สองพันห้าร้อยยี่สิบ ที่ยังคงสะท้อนอยู่ในโครงสร้างการเมืองไทย จนถึงปัจจุบัน เกรียงศักดิ์ ชมะนันท์ กึ่งนายก กึ่งเงาท็อปบูท ในวันที่สหรัฐจีนอยู่ข้างไทย เขมรแดงอยู่ในป่า และเงาถนอมยังไม่ไปไหน ต่อเนื่องจากรัฐประหาร ยี่สิบ ตุลาคม สอง
ห้าสองศูนย์ เมื่อคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดิน ใช้ถัง แทรก และปากกระบอกปืน ปลดธานินทร์ไกรวิเชียรออกจากตำแหน่ง ภายใต้ข้ออ้างว่าไม่เป็นประชาธิปไตยพอ แต่แท้จริงแล้วมันคือเกมทวงคืนอำนาจของฝ่ายทหาร ที่ไม่พอใจกับรัฐบาลพลเรือน ซึ่งพวกเขาแต่งตั้งเองด้วยซ้ำ พลเอกเกรียงศักดิ์ชมะนันท์จึงถูกวางตัวขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ซึ่งเป็นอดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุด ที่ดูจะเป็นทางออกตรงกลาง ไม่แข็งเท่าธานินทร์และไม่อ่อนเท่านักการเมืองพลเรือน รัฐบาลพลเรือนภายใต้รองเท้าคอมแบท แม้จะถูกจัดวางให้เป็นรัฐบาลพลเรือน แต่ใครๆก็รู้ว่าอำนาจจริงไม่ได้อยู่ที่นายกรัฐมนตรี แต่อยู่ที่คณะรัฐประหารชุดเก่า ที่เปลี่ยนป้ายชื่อมาเป็น สภาความมั่นคงแห่งชาติ หรือสมช และยังแฝงอิทธิพลอยู่ทุกระดับ ยิ่งไปกว่านั้น มีข่าวกระซิบกันหนาหูว่า ถนอมประภาสที่เคยถูกรัฐบาลธานินทร์ปลดทิ้ง ยังวนเวียนอยู่ในวงอำนาจ ถนอมกิติกระจร อดีตผู้นำเผด็จการที่ถูกขับออกหลัง สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหนึ่งหก ได้รับอนุญาตให้กลับเข้าประเทศอย่างเงียบๆ แม้จะไม่มีตำแหน่งในรัฐบาล แต่กลับได้รับความเคารพจากบรรดานายพลระดับสูงหลายคนในกองทัพ ประภาสจารุเสถียรแม้จะหมดบทบาท แต่สายทหารข้าราชการเก่าที่เติบโตจากยุคเขายังอยู่เต็มระบบราชการ ดังนั้น เกรียงศักดิ์จึงไม่ได้เพียงแต่ต้องประคับประคองการคืนประชาธิปไตย แต่ยังต้องเดินระวังเงาอดีตเผด็จการที่ยังคงหลงเหลือทั้งคน เครือข่าย และอุดมการณ์อยู่ทุกที่ คืนอำนาจอย่างค่อยเป็นค่อยไป แต่ยังมีคนคอยจ้องอยู่ข้างหลัง แม้จะมาจากกองทัพ แต่พลเอกเกรียงศักดิ์กลับแสดงจุดยืนที่นุ่มนวลกว่ารัฐบาลธานินทร์ เขาเลือกเดินเกมเปิดพื้นที่ทางการเมือง ปล่อยนักโทษการเมือง ยกเลิกประกาศจำกัดเสรีภาพบางฉบับ และประกาศโรดแมปสู่การเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง พรรคการเมืองที่เคยถูกยุบก็ได้รับอนุญาตให้ฟื้นตัวขึ้นอีกครั้ง บรรยากาศทางการเมืองเริ่มคลาย นักหนังสือพิมพ์เริ่มหายใจได้คล่อง ขบวนการนิสิตนักศึกษาค่อยๆฟื้นตัวขึ้นอีกครั้ง แต่นี่ไม่ใช่เพราะกองทัพศรัทธาในประชาธิปไตย หากแต่เป็นเพราะพวกเขาต้องปรับตัวท่ามกลางแรงกดดันจากต่างชาติ และกระแสในประเทศที่พร้อมปะทุได้ทุกเมื่อ เกมใหญ่ที่ชายแดน ไทย ซี ไอ เอ เขมรแดง และสมรภูมิในอินโดจีน นอกจากในประเทศแล้ว ด้านนอกก็ร้อนแรงไม่แพ้กัน เมื่อเวียดนามบุกกัมพูชาในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เพื่อโค่นล้มรัฐบาลเขมรแดง สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา กลายเป็นสมรภูมิลับของสงครามเย็น รัฐบาลเกรียงศักดิ์ตัดสินใจเลือกข้าง เข้าร่วมเครือข่ายต่อต้านเวียดนาม โดยยืนอยู่ข้างสหรัฐและจีน ไทยให้ที่พักพิงแก่กลุ่มเขมรแดงและผู้อพยพ เปิดพื้นที่ลับให้ ซี ไอ เอ จัดตั้งค่ายฝึก แลกกับเงิน อาวุธ และสถานะพันธมิตรต้านคอมมิวนิสต์ นี่คือจุดเริ่มต้นของสงครามตัวแทนในอินโดจีน ที่ไทยมีบทบาทมากกว่าที่หนังสือเรียนเคยเล่า ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง การเลือกตั้งกลับมา แต่เงาเก่ายังไม่ไปไหน ในที่สุดวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง การเลือกตั้งทั่วไปก็เกิดขึ้น เกรียงศักดิ์ตั้งพรรคกิจสังคมขึ้นมา และได้จัดตั้งรัฐบาลผสม แม้จะเป็นการเลือกตั้ง แต่นายกรัฐมนตรีก็ยังมาจากทหาร ระบบราชการ กลไกความมั่นคง โครงสร้างอำนาจก็ยังเป็นของเครือข่ายเดิม เป็นการคืนประชาธิปไตยแบบมีเพดาน เพราะเมื่อมองลึกเข้าไป ถนอมประภาสอาจจะไม่ได้อยู่ในสภา แต่คนของพวกเขายังอยู่เต็มระบบ แรงสั่นสะเทือนจากภายใน และการก้าวลงที่ไม่มีเสียงปืน ในช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ประเทศเจอปัญหาเศรษฐกิจถดถอย ราคาน้ำมันโลกพุ่งสูง เงินเฟ้อ คนเริ่มบ่น รัฐบาลเริ่มถูกโจมตี ท่ามกลางแรงเสียดทานภายในสภา และแรงกดดันจากเครือข่ายอำนาจหลังบ้าน พลเอกเกรียงศักดิ์เลือกลาออกอย่างเงียบๆ แม้ไม่มีเสียงระเบิดหรือรถถัง แต่ก็เป็นการส่งสัญญาณว่า อำนาจที่แท้จริงยังคงกำหนดทิศทางประเทศ เปรมติณสูลานนท์ ทายาทแห่งระบอบสฤษดิ์กับปฐมบทแห่งประชาธิปไตยครึ่งใบ และในวันที่เกรียงศักดิ์ก้าวลง อีกหนึ่งในทหารที่เติบโตจากร่มเงาของจอมพลสฤษดิ์พลเอกเปรมติณสูลานนท์แม่ทัพภาคสองผู้ไม่ฝักใฝ่พรรคการเมือง ก็ได้ก้าวขึ้นมารับไม้ต่อ ใครกันคือเปรม ทำไมเขาจึงอยู่ในอำนาจยาวนานถึง แปด ปี โดยไม่มีพรรคการเมืองหนุนหลัง และเขาใช้กลยุทธ์อะไร ในการเปลี่ยนประเทศเป็นประชาธิปไตยครึ่งใบที่ไม่มีใครล้มได้ โปรดติดตามตอนต่อไปในเปรมาธิปไตย แปด ปีไม่เลือกตั้ง กับนายกที่ไม่มีใครโค่นได้